หมู่บ้านคลองเปรี้ยว เป็นหมู่บ้านเล็กๆริมคลองสายเก่า มีสะพานไม้ไผ่ทอดยาวเชื่อมฝั่งเหนือกับฝั่งใต้ มีตลาดเช้า มีวัดกลางหมู่บ้าน และมี ยายมะลิ เจ้าประจำของตลาด ที่คนทั้งหมู่บ้านรู้จักดีในฉายา ยายมะลิปากตลาด นอกจากปากตลาดแล้ว ยายมะลิยังมีโรคประจำตัวอย่างหนึ่ง คือโรคตาร้อน อาการของโรคนี้น่ากลัวมาก ถ้าเห็นใครสุขสบาย หน้าตาแจ่มใส ครอบครัวอบอุ่น ยายจะรู้สึกร้อนวูบขึ้นมาที่ตา ใจสั่น มือสั่น พัดตัวเองยังไงก็ไม่หาย ต้องหาเรื่องนินทา หาเรื่องปั่นป่วน ถึงจะเย็นลงได้ และเหยื่อรายล่าสุด ที่ทำให้อาการยายกำเริบ คือลุงคล้องกับป้าแป๋วสองผัวเมียตัวอย่างแห่งหมู่บ้านคลองเปรี้ยว ทั้งสองอยู่กินกันมาห้าสิบปีเต็ม ไม่เคยมีปากมีเสียง ไปวัด ไปตลาด จูงมือกันตลอด ตอนเย็นยังช่วยกันรดน้ำต้นไม้ ทำกับข้าวหัวเราะคิกคัก คนในหมู่บ้านต่างชมว่าเป็นคู่รักตัวอย่าง แต่ไม่ใช่สำหรับยายมะลิ เช้านั้น ยายมะลินั่งพัดตัวเองอยู่บนแคร่หน้าบ้าน วางกล้องกระบอกไม้ไผ่ไว้บนขาตั้ง เอาไว้ส่องบ้านลุงคล้องทุกเช้า วันนี้ก็เช่นกัน พอเห็นลุงคล้องกับป้าแป๋วช่วยกันกวาดลานบ้าน หัวเราะกันเสียงใส ยายมะลิถึงกับสะบัดพัดแรง ตาเริ่มแดง มือเริ่มสั่น
เฮ้ย รักกันดีนักเหรอ เป็นผัวเมียอะไรกันห้าสิบปีไม่มีด่าเนีย ข้าจะเป็นลมแล้ว
ยายมะลินั่งขบคิดอยู่พักใหญ่ สุดท้ายก็ยิ้มกริ่มขึ้นมาอย่างเจ้าเล่ห์
ข้าจะทำให้สองคู่นี้แตกคอกันให้ได้ รักกันนักใช่ไหม เดี๋ยวรู้กัน
ทันทีที่คิดได้ อาการตาร้อนของยายก็สงบลง หายใจโล่งอก เริ่มวางแผนในใจอย่างเคร่งเครียด เช้าตรู่วันถัดมา แผนของยายมะลิเริ่มเดินเครื่อง ยายมะลิตื่นแต่เช้ามืด สวมผ้าถุงลายดอก เสื้อแขนยาวเก่าๆ หอบพวงผักบุ้งกับกล้วยสุก จะไปตลาดเช้าหน้าวัด แต่ที่จริง เป้าหมายของเช้านี้ คือลุงคล้องที่ต้องผ่านหน้าบ้านยายทุกวัน และแล้ว เสียงรองเท้าแตะก็แว่วมา ลุงคล้องถือปิ่นโตเดินช้าๆ จะไปใส่บาตร ยายมะลิยิ้มกริ่ม รีบลุกจากแคร่
เอ้ยเอ้ยลุงคล้อง จะรีบไปไหนน่าเช้าเช้าแบบนี้
ลุงคล้องชะงัก
อ้าวยายมะลิตื่นแต่เช้าเลยนะ
ยายมะลิทำเป็นถอนหายใจ
เฮ้อ นอนไม่หลับสิลุง ทำไมล่ะยาย
ยายทำท่ามองซ้ายมองขวา แล้วลดเสียงลง
เมื่อคืน ข้าได้ยินเสียงลือมาแรงเชียวนะลุง
ลุงคล้องตาโต
ข่าวอะไรยาย
ยายมะลิทำท่าตื่นตื่น
ผีกระสือ ลุงได้ยินไหม ช่วงนี้คนแถวท้ายคลองเขาเห็นหัวไฟแดงๆ ลอยออกจากบ้านคนช่วงดึก
ลุงคล้องขนลุกซู่ ปิ่นโตแทบหลุดมือ
จริงเหรอยาย
ยายรีบพยักหน้า
จริงสิลุง ข่าวลือกันทั้งตลาด ว่ากลางวันมันเป็นคนธรรมดา เดินอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ แต่พอกลางคืน เฮ้ย ออกหากินไส้วัวไส้ควาย
ลุงคล้องเหงื่อซึม ยายมะลิหรี่ตา ทำท่าลังเล
แต่ข้าไม่อยากพูดหรอกนะ ยาย ใครกันแน่ ใครเป็นหน้า
ลุงคล้องรีบถาม ยายทำท่าหนักใจ ก่อนจะกระซิบ
เขาว่าป้าแป๋วเองนั่นแหละ
ลุงคล้องถึงกับตาเหลือก
เมียข้าเหรอ
ยายมะลิรีบเสริม
เองเคยสังเกตไหม ลุง ป้าแป๋วพักนี้ทำตัวแปลกๆนะ กลางวันไม่ค่อยสบตาใคร เดินซึมๆด้วยแล้ว กลางคืนเองเคยเห็นไหม ว่าแกแอบออกไปข้างนอก
ลุงคล้องเหงื่อไหลอาบหน้า ใจเต้นตุบ
ข้าข้าไม่เคยสังเกตเลย โอยตายตายแล้ว
ๆ ยายมะลิลอบยิ้มในใจ
เองอย่าพูดกับใครนะลุง ข้าบอกเพราะหวังดี อยากให้เองระวังตัว
ลุงคล้องพยักหน้าแบบคนเสียขวัญ เดินไปใส่บาตรด้วยท่าทางเหม่อลอยไปทั้งตัว ยายมะลินั่งหัวเราะในใจ
ขั้นแรกผ่านไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหาป้าแป๋วบ้างฮ่าฮ่า
เช้าวันถัดมา ยายมะลิลุกแต่เช้าอีกเช่นเคย แต่วันนี้ไม่ได้ไปตลาด เป้าหมายวันนี้คือ ป้าแป๋ว ยายมะลิหิ้วปิ่นโตเปล่า เดินทำทีไปซื้อเต้าหู้หน้าวัด แกล้งเดินผ่านบ้านลุงคล้อง แล้วแอบมองเห็นป้าแป๋วที่นั่งหั่นผักอยู่หน้าบ้าน ยายรีบเดินรี่เข้าไปหา ป้าแป๋วยิ้มรับ
จ้า ยายมะลิตื่นมาทำกับข้าวนะ เอ็งละจะไปไหน
ยายมะลิทำหน้าเคร่งเครียดทันที
เฮ้อป้าแป๋ว ข้ามีเรื่องจะเล่า แต่ไม่รู้จะพูดยังไงดี
ป้าแป๋วขมวดคิ้ว
เรื่องอะไรยาย
ยายมะลิมองซ้ายมองขวา กวักมือให้ป้าแป๋วเข้าใกล้
มามา ข้าไม่อยากพูดดัง เดี๋ยวคนได้ยิน
ป้าแป๋วหน้าเริ่มซีด นึกว่าเรื่องใหญ่อะไร ยายมะลิกระซิบเสียงเบา
เมื่อคืน ข้าได้ยิน ผีกระหังโผล่กลางตลาด
ป้าแป๋วถึงกับสะดุ้ง
ตายจริงเหรอยาย
ยายรีบพยักหน้า
จริงสิยะ เขาว่ามันบินฉวัดเฉวียนเอากระด้งทำปีก ใครเห็นก็วิ่งกันป่าราบ
แล้ว แล้วมันเป็นใครล่ะยาย
ยายมะลิทำเป็นอ้ำอึ้ง
ข้าไม่อยากพูดนะ
ป้าแป๋วยิ่งอยากรู้
บอกข้ามาเถอะยาย ใครกันแน่
ยายมะลิถอนหายใจ ทำเป็นลังเล แล้วกระซิบเบาๆ
เขาว่าลุงคล้องเองนั่นแหละ
ป้าแป๋วถึงกับหน้าเปลี่ยนสี
บ้า เมียอะไรจะไม่รู้ว่าผัวเป็นผี
ยายมะลิรีบเสริม
เขาว่าผีกระหังเนี่ย กลางวันจะซึมซึมไม่พูดจา เดินห่อไหล่ เอ็งลองสังเกตดีๆสิ อีกอย่าง ผอมลงผิดหูผิดตานะยะช่วงนี้
ป้าแป๋วเริ่มลังเลในใจ มองย้อนกลับไปที่ลุงคล้อง ซึ่งตอนนั้นเดินออกมาหลังบ้านพอดี แถมเดินก้มหน้าก้มตาตัวงอตามสไตล์คนคิดมาก ป้าแป๋วขนลุกพรึบ
เอ๊ะ หรือจะจริงวะเนี่ย
ยายมะลิแอบยิ้มในใจ รู้ว่าตอนนี้ป้าแป๋วเริ่มสงสัยผัวตัวเองแล้ว ก่อนกลับ ยายมะลิยังทิ้งท้ายอีกหนึ่งดอก
เอ็งลองจับตาดูคืนนี้นะยะป้า อย่าให้รู้ตัวละ ข้าเตือนด้วยความหวังดีนะ
พูดจบ ยายมะลิเดินกลับบ้านอย่างอารมณ์ดี ในใจคิด
ฮ่าฮ่า ขั้นสองผ่านไป ต่อไปจะรอดูสองคนนี้แตกคอกัน ฮ่าฮ่า
หลังจากเช้าโดนยายมะลิกระซิบใส่หู ป้าแป๋วก็ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทั้งวัน ทำกับข้าวก็เผลอเกือบหั่นนิ้วตัวเอง ปัดกวาดบ้านก็ปัดโดนแจกันแตก ในใจมีแต่เสียงวงเวียน
ลุงคล้องเป็นผีกระหังเหรอวะ จริงเหรอ เอ๊ะ หรือไม่จริง
ยิ่งช่วงบ่าย เหลือบไปเห็นลุงคล่องนั่งซึมๆอยู่ใต้ถุนบ้าน ตัวผอมลงจริง อย่างยายมะลิว่าอีกต่างหาก
ตายละว่า หรือจะจริง
ฝ่ายลุงคล้องเองก็ใช่ย่อย หลังจากเช้า โดนยายมะลิเป่าหู
ป้าแป๋วเป็นผีกระสือ
ลุงคล้องก็กินข้าวไม่ลง ใจเต้นตุบๆทั้งวัน พอตกเย็น ต่างคนต่างเงียบ ไม่มีใครพูดก่อน ตกค่ำ บรรยากาศในบ้านเงียบกริบ เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้อง ไฟในบ้านหรี่ลง เหลือแต่ไฟดวงเล็กๆ ถึงเวลาต้องเข้านอน ลุงคล้องแอบไปเอาพระแขวนเต็มคอ หอบพระมาเป็นพวงใหญ่ สวดมนต์ชุดใหญ่ ทั้งอิติปิโส ทั้งชินบัญชร ยันบทสวดกันผีกระสือกระหัง ป้าแป๋วเองก็ถือไม้หน้าสามแอบซ่อนไว้ข้างเตียง
คืนนี้ข้าต้องพิสูจน์
ถึงเวลาเข้านอนจริงๆ ต่างคนต่างแกล้งทำเป็นไม่กลัว แต่ก็หันหลังให้กัน ลุงคล้องกอดพระแน่น ตัวแข็งเป็นท่อนไม้ ป้าแป๋วนอนลืมตาโพลง ใจเต้นตุบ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  เวลาผ่านไปช้าๆ ป้าแป๋วคิดในใจ
ถ้าผีกระหังจริง กลางคืนหางมันต้องออกมาแน่ๆ ต้องพิสูจน์ให้ได้
เวลาล่วงไปถึงยามสาม เสียงนาฬิกาดังก๊อกก๊อก ป้าแป๋วเริ่มลงมือ แอบค่อยๆพลิกตัว หันหน้าเข้าหาลุงคล้อง ลุงคล้อง ที่กึ่งหลับกึ่งตื่น พอรู้สึกได้ก็ใจเต้นตุบๆ เหงื่อแตก
ตายแล้วว่า ป้าแป๋วเป็นผีกระสือ จะมาล้วงไส้ข้าแล้วว่ะ
ป้าแป๋วค่อยๆเอื้อมมือไปที่บั้นท้ายลุงคล้อง ค้นหาหาง มือเย็นๆของป้าแตะถูกสะโร่งลุงคล้อง
โอ้ยมาแล้วว่า
แต่ป้าแป๋วไม่ละความพยายาม เริ่มคลำต่อ ล้วงเข้าไปทีละนิดๆ
เอ๊ะ ไม่มีหางนี่หว่า หรือว่ามันหลบอยู่ลึก ต้องล้วงต่อ
ลุงคล้องสุดจะทน คิดว่าผีกระสือกำลังจะล้วงไส้ตัวเองจริงๆ
โอ้ย ข้าไม่ไหวแล้ว
ดีดตัวพรวดขึ้นมา ผลักมุ้งกระเด็น วิ่งพรวดออกจากบ้าน ด้วยความรีบร้อน ลืมใส่โส่ง มุ้งยังคลุมหัวอยู่ ชาวบ้านที่ออกมาเข้าห้องน้ำตอนดึก เห็นพอดี
เฮ้ย เปรตเปลือย
เสียงลุงคล้องร้องลั่น วิ่งไม่คิดชีวิต ทั้งมุ้ง ทั้งพระ ทั้งตัวเปลือยโล่ง โบกสะบัดไปตามทาง ในบ้าน ป้าแป๋วนั่งหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ไม้หน้าสามหล่นแปะพื้น คิดในใจ
บะ หรือเอ็งเป็นผีกระหังจริงๆวะเนี่ย
รุ่งเช้า ข่าวเปรตเปลือยกลางดึก แพร่สะพัดทั่วหมู่บ้านคลองเปรี้ยว ตั้งแต่ตลาดเช้า หน้าวัด ยันท่าน้ำท้ายตลาด ทุกคนพูดกันให้แซด
เปรตเปลือยวิ่งมุ้งคลุมหัวเมื่อคืนใช่มั้ยเอ็ง
ใช่ใช่ข้าเห็นเต็มตา มุ้งปลิวโบกโบกด้วยนะ
ใครว่าใครเป็นเปรต
เขาว่าลุงคลอง
หลวงพ่อแฉลม ซึ่งได้ยินข่าวตอนบิณฑบาต ถึงกับยิ้มพลางคิดในใจ
นี่มันฝีมือใครวะเนี่ย ฮ่าฮ่า
พอฉันเพลเสร็จ หลวงพ่อสั่งพระลูกวัดตีระฆัง
ตีระฆังประชุมญาติโยมที่ศาลา บัดเดี๋ยวนี้
เสียงระฆังดังก้องก้องก้อง ชาวบ้านแห่มากันพรึบ ยายมะลิก็มานั่งแถวหน้าด้วย ใจคอคึกคัก ลุงคล้องก็นั่งหน้าแดงแจ๋อยู่ข้างเสา ป้าแป๋วก็นั่งกอดอกหน้าเครียดอยู่มุมหนึ่ง หลวงพ่อแฉลมขึ้นธรรมาสน์ยิ้มแล้วพูดเสียงดัง
โยมทั้งหลาย ข้าได้ยินข่าวเปรตเปลือยวิ่งกลางหมู่บ้านเมื่อคืน เป็นเรื่องน่าขำ แต่ก็น่าคิดยิ่งนัก
ทุกคนหัวเราะกันครืน หลวงพ่อถาม ลุงคล้องกับป้าแป๋ว ทั้งสองเลยเล่าเรื่องให้ฟังหมดเปลือก ตั้งแต่ ยายมะลิไปเป่าหูลุงคล้องว่า ป้าแป๋วเป็นผีกระสือ ยายมะลิไปเป่าหูป้าแป๋วว่า ลุงคล้องเป็นผีกระหัง จนเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์ล้วงหาง แล้วลุงคล้องตกใจ วิ่งเป็นเปรตเปลือยออกมา ทุกคนในที่ประชุมขำกันน้ำตาเล็ด ยายมะลิหน้าเหวอ ตาโตเป็นไข่ห่าน หลวงพ่อยิ้มแล้วเทศว่า
ดูดูตัวอย่างสิ ญาติโยมเอ๋ย ปากคนเหมือนมีดโกน ถ้าเอาไปเชื่อใจคนอื่น จะเกิดเรื่องใหญ่โตเช่นนี้แหละ ขอให้ญาติโยม ฟังหูไว้หู ข่าวลืออย่าเชื่อหมด และอย่าเอาปากไปสร้างเรื่องใส่ร้ายผู้อื่นอีก
ยายมะลิหน้าแดงเถือก ก้มหน้าเงียบ หลวงพ่อสั่งให้ไปช่วยวัดกวาดลานเจ็ดวัน เป็นการแก้กรรม หลังจบประชุม ลุงคล้องป้าแป๋วปรับความเข้าใจกันเรียบร้อย กลับไปบ้านจับมือกันแน่นกว่าเดิม ยายมะลิระหว่างกวาดลานวัด หันไปกระซิบกับแม่ค้าหน้าตลาด ที่แอบมาดูว่า
เอ็งดูแม่สำราญสิยะ พักนี้หน้าเด้งเชียวนะ เอ็งว่าแอบไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่า จบแล้วนะยะ ถ้าชอบฉัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะยะ วันนี้ฉันไปแล้วนะ สวัสดีย่า